สวัสดีครับวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จาก ลิมาเปรูครับผม Sorayut Chasombat ก็วันนี้เป็นวันที่ พูดคุยไม่มี agenda นะครับก็คุยกันไปเรื่อยคือเนื่องจากว่า ด้วยสถานการณ์ New Normal ที่การเดินทางระหว่างประเทศตอนนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับเกิดขึ้นได้ก็ ยากมากนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นการเดินทางแบบ repatriation นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ในภาวะแบบนี้ หลายท่านก็คงอยู่ในช่วงของการที่ ปรับตัวนะครับว่าจะทำยังไง คือผมเข้าใจว่าหลายท่านคงคงทราบดีว่าผมก็มีความสนใจในหลายเรื่องนะครับเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมนะครับเรื่องของ ดนตรีอย่างเงี้ยนะครับก็เคยแต่งเพลงที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าผมเป็น เป็นคนที่เรียกว่าร่วมในการสร้าง วงประสานเสียงเยาวชน ผมตั้งชื่อว่า Cheeseburger Hill นะครับเพื่อไปแข่งในต่างประเทศทีนี้ ปีนี้ก็เลื่อนเลื่อนมานะครับคือความจริงเนี่ยจะต้องแข่งตั้งแต่ปีที่แล้วเดือน กรกฎาคมปีที่แล้วแล้วทีนี้ก็เลื่อนมาเป็นกรกฎาคมปีนี้แล้วผมก็เพิ่งได้รับอีเมล จากทางผู้จัด จากทางเบลเยียมนะครับว่าจะเลื่อนไปอีกไปเป็น สิ้นปีนะครับก็จะเฉียดสิ้นปีคือ November เดือน พฤศจิกายน ดังนั้นก็หมายถึงว่า ความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับคือเนื่องจากว่า เลื่อนเลื่อนมาแล้วสองครั้งนะฮะแต่ว่าเขาก็บอกว่า ตอนนี้ก็ถือว่าเลื่อนนะแต่ว่าไม่ได้เป็นการยกเลิกนะครับ คือ ที่เบลเยียมก็จะจัดเรียกว่าเป็น World Choir Games เหมือนการแข่งโอลิมปิกในเรื่องของวงประสานเสียงนะครับโดยทาง Flanders จะเป็นคนจัดนะครับทีนี้ การเดินทางก็ยากนะครับผมก็ยังยังคิดอยู่เหมือนกันว่า November เนี่ย พฤศจิกาเนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผู้จัดก็บอกว่า จะทำจริงๆนะครับแต่เราก็มานึกดูนะครับ คือการเลื่อนมาหลายครั้งแล้ว การเดินทางนี่ก็ก็ค่อนข้างจะ ลำบากใช่ไหมครับก็ยังไม่แน่ใจว่าสหภาพยุโรปจะออก วีซ่าให้ได้หรือเปล่าใช่ไหมครับให้กับนักร้อง ประสานเสียงของเราซึ่งก็เป็นเด็กๆนะครับตั้งแต่ มีหลากหลายมากตั้งแต่อายุหกขวบไปจนถึง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับดังนั้นนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่พยายามคือคือผมก็พยายามมองว่าอ่ะก็ อยากจะให้เด็กไทยมีโอกาสนะครับคราวก่อนนู้นก็ส่งไปแข่งที่ฮ่องกงนะครับคือคือเรื่องพวกนี้ผมทำด้วยความชอบแหละทำด้วยความชอบคือเอ่อก็ แล้วก็พยายามเรียกว่า คือกับในกลุ่มผู้ปกครองก็ ก็คุยกันว่าจะหาทางสนับสนุนยังไงนะครับบางช่วงก็ไม่มีตังค์นะฮะก็หมายถึงว่าก็คืออ่ะไปเล่นแบบเปิดหมวก <laughs> อย่างเงี้ยนะคือเอ่อแม้แต่การที่จะไปที่เอ่อที่เบลเยียมเนี่ยก็แบบ ก็ก็เหมือนกับว่าอืมก็เผื่อว่ามีคนไทยที่คอยสนับสนุนหรือว่ามีจิตศรัทธาอะไรเงี้ยก็ถามไปหลายที่นะครับก็มีครอบครัวไทยคนไหนที่อยากจะสนับสนุนเด็กๆ <laughs> ให้ให้ให้อยู่เอ่อก็เอ่อก็มีวัดไทยมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่ พร้อมนะครับนั่นหมายถึงว่าก่อนโควิด ทีนี้พอโควิดนี่ก็ ก็ยากแล้วล่ะใช่ไหมครับผมก็ยอมรับว่ายากคือการเดินทางสมมุติเกิดขึ้นได้จริงเดือนพฤศจิกายนเกิดขึ้นได้จริง เด็ก นักร้องอ่ะยี่สิบคนพ่อแม่ผู้ปกครองอ่ะตีซะว่าอีกยี่สิบคนอะไรต่างๆนานาเบ็ดเสร็จอาจจะห้าสิบคนอย่างเงี้ยนะครับเดินทาง เดินทางอ่ะเราก็พยายามแบบว่าไปไปหา ผู้สนับสนุนใช่ไหมครับจากจากคนไทยบ้างอะไรต่างๆนานาวัดไทยอ่ะ วัดไทยก็บอกว่าจะให้อยู่ใช่ไหมครับนั่นคือก่อนโควิดแต่ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหมครับเดินทางเข้าไปถึงแล้วก็ต้องอยู่ในควอรันทีนสมมติสิบสี่วันใช่ไหมครับแล้วก็แข่ง นั่นหมายถึงว่าคือจะต้องไม่มีการระบาดอีกใช่ไหมครับซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้ อ่ะพอแข่งเสร็จจะกลับเมืองไทยก็ก็ไปเจอควอรันทีนอีกเบ็ดเสร็จควอรันทีนอย่างเดียวเนี่ยก็หนึ่งเดือนแล้วใช่ไหมครับอ่ะแล้วเด็กจะลาโรงเรียนได้หรือเปล่านี่ก็ก็เป็นประเด็นที่ ผมคิดว่าน่าคิดเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าปีนี้ไม่สามารถแข่งได้ก็ World Choir Game ก็จะจัดอีก ปีหน้าที่เกาหลีใต้นี่ก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับคือตรงนี้ทุกคนก็ต้องภาวนาว่าเรื่องของโควิดเนี่ยจะจะต้อง ยุติลงโดยเร็วนะครับก็ไม่มีใครรู้นะฮะคือคือเมื่อตอนเย็นวันนี้ผมออกไปเดินเล่น เดินไปที่สวนนะครับเป็นเป็นสวน สาธารณะ แล้วพอเดินกลับมาความรู้สึกนะครับเป็นความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาก็เหมือนรู้สึกบรรยากาศมัน มันน่าจะดีขึ้นนะใช่ไหมครับก็หวังว่านะครับแต่ก็เอาแน่ไม่ได้เดือนหน้าที่นี่ที่เปรูนี่ก็จะมีการเลือกตั้งนะครับวันที่สิบเอ็ด เมษายนนะครับส่วนส่วนตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่วันที่ห้าเมษายนเนี่ยก็เป็นเป็นเทศกาล ศาสนาใช่ไหมครับอีสเตอร์ เขาก็ มีมาตรการออกมาอีกละบอกว่า ห้ามขับรถ <laughs> คือจะออกจากบ้านก็ต้องเดินอย่างเดียวละทีนี้ก็คือเนี่ยก็เป็นเป็นเนี่ยเป็นสภาพแบบเนี้ยแล้วทีนี้พอย้อนกลับมาเรื่องวงประสานเสียงของของผมเนี่ย Cheeseburger Hill ผมก็ยังหวั่นๆอยู่เอ๊ะจะทำยังไงที่จะไป <laughs> แข่งต่างประเทศได้ใช่ไหมครับ คือก็ นี่แหละก็ทำด้วยใจรักนะครับคือเรื่องของดนตรีเรื่องของศิลปะบางที ผมผมเห็นน่ะเด็กเด็กบางคนก็เอ่อ เอ่อเป็นเด็กที่ เป็นเด็กพิเศษใช่ไหมครับก็ก็ เนี่ยถ้าใช้ดนตรีใช้ศิลปะเข้ามา เขาก็สามารถที่จะ มีมีสังคมใช่ไหมครับมีสังคมอะไรต่างๆนานาเพราะว่าก่อนนู้นเนี่ยผมก็เคยทำ ซี เอส อาร์ ช่วงที่ผมอยู่เมืองไทยอ่ะผมก็เคยทำ ซี เอส อาร์ ไปตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นความชอบส่วนตัวอีกนี่แหละคือเป็นความชอบคือผมก็สนใจหลายเรื่องนะก็คือเอาทุกเรื่อง <laughs> ก็ทำทุกเรื่องที่ที่สนใจเรื่องของศาสนาก็ชอบนะครับเรื่องของอาวุธปืนก็ชอบนะครับ เรื่องของมวยก็ชอบเรื่องของภาพยนตร์เรื่องอะไรชอบหมด ก็แล้วแต่ว่าอะไรจะโผล่มาในช่วงเวลานั้นๆนะครับก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า คือ บางทีก็ก็เป็นประโยชน์นะครับอย่างในฐานะของความเป็นนักการทูตเพราะว่าเรารอบตัวใช่ไหมครับเรารอบตัวเราก็พูดได้ทุกเรื่องใช่ไหมฮะ ก็เป็นเรื่องที่ปกติแหละเวลาไปพบปะผู้คน ไม่มีทางรู้ว่าเขาจะยกเรื่องไหนมาพูดก่อนแล้วฮะใช่ไหมครับแต่ว่าก็ ในแง่ของความเป็นนักการทูตเขาก็มี มี มี manners มีมารยาทเขาก็รู้ว่าบางเรื่องเขาก็ไม่อยากจะพูดยกขึ้นพูดกับเราหรอกฮะใช่ไหมครับก็ก็อันนี้ก็เข้าใจใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็คงจะตอบ ในในสิ่งที่ควรจะตอบที่เป็นท่าทีของทางการไปใช่ไหมครับเขาก็บางทีเขาก็ไม่ถามนะฮะก็ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ รู้กันนะครับในวงการ ทีนี้ บางทีก็ทำให้คิดถึงหลายเรื่องเหมือนกันเพราะว่าผมคิดว่า ในช่วงเวลาที่ผันผวนของสังคมตอนนี้ นักการทูตบางประเทศนี่ ต้องยอมรับว่าจริงๆว่าเขาอยู่ในสถานะที่ที่เหมือนกับแบบ หน้าสิ่วหน้าขวานนะผมก็ต้อง ยอมรับจริงๆนะแล้วก็บางประเทศผมก็ยอมรับว่า นักการทูตของเขามีความกล้าหาญมากใช่ไหมครับคือ คือถ้าเกิดว่าในประเทศของเขาเนี่ยเกิดความวุ่นวายใช่ไหมครับแล้วเขาต้องเลือกเอาระหว่างจะทำตามคำสั่งที่มา จากเมืองหลวงหรือจะจะทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย เราก็เห็นแล้วนะฮะว่าเนี่ย มีนักการทูตหลายคนเนี่ยเขาพร้อมจะยืนหยัดใช่ไหมครับในในสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า ผมผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับนักการทูตคนไหน ก็ได้นะครับในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าการสะสม การสะสมประสบการณ์การสะสมสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนถ้าเป็นคนที่เขามีอุดมการณ์เชื่อยังไงนะครับเมื่อสิบปีที่แล้วพูดยังไงสิบปีถัดมาก็พูดอย่างนั้นเขาก็เขาก็จะทำในสิ่งที่เขาเชื่อ หรือว่าสิ่งที่เขาพูดมาก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าบางคนก็ก็อาจจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ในขณะนั้น ก็คงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า อันไหนผิดอันไหนถูกนะครับ แต่ก็เนี่ยแหละก็หมายถึงว่าคือทุกอาชีพแหละครับก็มี มี มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงที่จะ ต้อง ต้อง take decision หรือว่า make a stand ในในบางเรื่องบางมุมนะครับก็ดังนั้นเนี่ยนักการทูตบางประเทศผมก็ค่อนข้างจะเห็นอกเห็นใจเขาทีเดียวนะครับก็ คือเราก็ในทางส่วนตัวก็อืมอ๋อก็มีความกล้าหาญนะก็ ก็ชื่นชมคารวะในความกล้าหาญของของหลายท่านนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ในเรียกว่าเป็น colleague นะครับเป็นเพื่อนฝูง ที่อยู่ใน อาชีพเดียวกันนะครับ ก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่อย่างเงี้ยแหละฮะเหมือนกับแบบอย่างอย่างเหมือนอย่างกองทัพเรือต่างๆของประเทศต่างๆเมื่อเมื่อเมื่อต่อสู้กันเมื่อเห็นเรือรบของข้าศึก จมลงเขาก็ต้องช่วย ใช่ไหมครับต้องช่วย ศัตรูขึ้นขึ้นมาใช่ไหมครับ จากจมน้ำขึ้นมาก็เป็นเป็นเรื่องของการเป็น colleague กันนะครับในแวดวงความเป็นนักการทูตก็เป็น colleague แบบนี้เพราะว่าวันหนึ่งเราอยู่ตรงนี้เราก็ไปที่อื่นเราก็ไปเจอเขาอีกอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า refer ถึงกันได้นะครับเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเพื่อนบางคนอ่ะ บางคนก็ไปเร็วกว่าใช่ไหมครับอย่างอย่าง ตอนสมัยที่ผมอยู่ที่ เจนีวาตอนนู้นผมก็เป็นระดับ ซี แปด เป็น Minister Counselor นะครับเป็น Minister Counselor เพื่อนบางคน เพื่อนบางคนจากบางประเทศเนี่ยเป็นเป็นทูตนะครับเป็นทูตคือเป็นเพื่อนกันแหละแต่ว่า ก็ คือโดยสถานะที่แตกต่างกันคือความเป็นทูตเนี่ยเป็นหัวหน้าสำนักงานแต่แต่เราเป็น Minister Counselor เราก็ ใช่ไหมครับเราก็ต้องต้องเคารพเรื่องของของ status ตรงนั้นของเพื่อนใช่ไหมครับถึงแม้ว่าเป็นเพื่อนกันแต่ว่าก็เนี่ยแหละมันก็ทำให้ดูว่าอ่ะแล้วแล้วพอถึงจุดหนึ่งเราก็เจริญเติบโตขึ้นมาทัดเทียมเขาอ่ะแล้วพอจุดหนึ่งอ่ะเขาก็เกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็หมุนเวียนกันไปอยู่อย่างเงี้ย ดังนั้นคือทุกอย่างเนี่ย ไม่มีความแน่นอนนะครับเป็นเป็นเรื่องของ อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับเป็นสิ่งที่เราต้อง รำลึกไว้เสมอนะครับ คือผมก็ อยู่ในแวดวงการทูตมาเนี่ยนานมากแล้วใช่ไหมครับ ก็เหลือเหลือเวลาของการรับราชการ อีก ไปประมาณ ห้าปี นะครับห้าปีก็แป๊บเดียวนะครับคือ คือผมจำได้ว่าตอนที่ผมกลับไปเมืองไทยหลังจากที่อยู่เจนีวาแล้วเนี่ยกลับไปเมืองไทยเนี่ย ผมก็ไปเรียนหลักสูตรนักบริหารการทูต ระดับสูง รุ่นที่ เจ็ดใช่ไหมครับแล้วผมก็ได้รับเลือกเป็นประธานรุ่นเพื่อนฝูงก็มีทั้งในกระทรวงต่างประเทศแล้วก็มาจากหน่วยงานข้างนอกนะครับเราก็ เป็นเป็นเพื่อนฝูงที่รักใคร่ชอบพอกันนะครับผมก็พยายามในฐานะ ที่เป็นประธานผมก็พยายาม จัดกิจกรรมต่างๆนะครับมีมีการ พา เพื่อนฝูงไปเที่ยวอะไรต่างๆนานาบางครั้งเนี่ยเคยเคยพาเพื่อนไปถึงถึงสปป.ลาวไปเยี่ยมเพื่อนที่ที่อยู่ที่สปป.ลาวนะครับเราก็มีความใกล้ชิดกันแบบนี้นะฮะก็ แล้วผมก็พยายามนะครับคือในในสังคมเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของความ เนี่ยการที่จะทำให้เกิดความสมานฉันท์กันเนี่ย ก็ ก็ต้องพยายามพูดคุยกันในเรื่องที่ทุกคนยอมรับกันได้ใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามไม่พูดเลยนะฮะคือในในในฐานะที่ผมเป็นประธานรุ่นหรือว่าอยู่ในฐานะของ ของ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในครอบครัวในสังคมอะไรเงี้ยนะฮะบางทีผมก็เรื่องของการเมืองผมก็พยายามไม่พูดเรื่องของ ความความขัดแย้งทางศาสนาผมก็พยายามไม่พูดใช่ไหมครับคือแน่นอนอ่ะเราก็มีความเชื่อของเราทางใดทางหนึ่งแต่ว่าเราก็จะไม่ทำให้เกิด ข้อขัดแย้งขึ้นมานะครับดังนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ผมคิดว่าเนี่ย พอมาอยู่ในวงการทูตเราก็ เรียนรู้พวกนี้นะครับก็ต้อง adapt ไปนะครับไปตามสถานการณ์เรื่อยๆไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไม่มีจุดยืนนะเรามีจุดยืนนะครับผมก็ยังบางทีผมก็ยังคิดเล่นๆเออวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเราทำอาชีพอื่นที่จะต้อง take stand แล้วเนี่ยนะฮะ จะกระทบกระเทือน อะไร friendship ที่ที่เรามีกับเพื่อนๆไหมใช่ไหมเขาอาจจะรังเกียจเราไหมในเรื่องของความเชื่อ <laughs> สมมุติอ่ะความเชื่อทางการเมืองอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเกิดว่าวันหนึ่งเราเรา take stand ทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะครับ หรือว่าเกิดว่าวันหนึ่งเราบอกว่าผมอยากจะไปเป็น สมมติอยากไปจากจะไปเป็นนักการเมืองซึ่งก็หนีไม่พ้นอ่ะถ้าสมมติไปเป็นนักการเมืองมันก็ต้องโชว์ออกมาใช่ไหมครับในในความเชื่อทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งเนี่ยแล้วเพื่อนๆที่เคยรู้จักกัน รักใคร่ชอบพอกันเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเอ๊ะเออสมัยก่อนรักกันดีแล้วแล้วแล้วถ้า เห็นท่าทีเราทางการเมืองวันนั้น <laughs> สมมุตินะฮะ เขาจะเขาจะยังรักใคร่ชอบพอเราอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า อาจจะเกิดขึ้นในหลายสังคมนะครับอาจจะเกิดขึ้นในหลายสังคมว่า บางคนก็ value ในใน friendship ที่มีอยู่แต่บางคนก็ value ในความเชื่อทางการเมืองที่ตัวเองมีใช่ไหมครับดังนั้นก็อาจจะเสียเพื่อนไปก็ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับนี่นี่ก็เป็นสิ่งที่ที่จะต้องคิด ใน ในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของ การใช้โซเชียลมีเดียนี่ก็เช่นกันนะครับการใช้โซเชียลมีเดียก็ ผมคิดว่า คือ เราก็พยายามใช้ในเรื่องของการ สื่อ ความหมายออกไปใช่ไหมครับเป็นการ communicate นะครับ แต่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็มีทั้งทั้งสองทางแน่นอนก็จะต้องมีคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าถ้ามองในแง่ของประเทศเนี่ย เรื่องของสื่อเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นส่วนที่จะสามารถทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ใช่ไหมครับหลายประเทศเขาก็ ทำซอฟต์พาวเวอร์อย่างมากมายนะครับอย่างอย่างตอนนี้เรื่องของโควิดนะครับประเทศไหนที่เขามีความสามารถมากเขาก็อาจจะทำเรื่องของยาเรื่องอะไรต่างๆนานาการให้ความช่วยเหลือในฐานะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งใช่ไหมครับ เพื่อที่จะทำให้ ให้ประเทศต่างๆเนี่ยมีความชอบพอประเทศของตัวเองใช่ไหมครับก็ เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าจะจะ approach แบบไหนใช่ไหมครับบางบางที่ บางที่ approach แบบหนึ่งก็อาจจะดีนะครับแต่บางที่เนี่ยมีปัญหาทางการเมืองยกตัวอย่างอย่างเปรูเนี่ยนะครับที่ที่มีผลขึ้นมาก็เพราะว่ามีคนไปฉีดวัคซีนก่อนอย่างเงี้ยก็จะมีคำถามว่าทำไมมาฉีดวัคซีนก่อนวัคซีนมาจากไหนอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็ ทำให้เกิดความ ขัดแย้งในในในบางองค์กรนะครับแต่ผมก็เชื่อว่า อย่างการฉีดวัคซีนเนี่ยพูดตรงๆก็เป็นเป็นความตั้งใจดี ความปรารถนาดีกันทั้งนั้นนะครับต้องการที่อยากจะให้คนเนี่ยมีภูมิคุ้มคุ้มกันตัวเองใช่ไหมครับดังนั้นก็ไม่ควรจะเอามาเป็นประเด็น มากอ่ะใช่ไหมครับเรื่องของสุขภาพอ่ะก็คือคือใครมีสุขภาพที่แข็งแรงอ่ะเราก็ควรจะต้องแบบ ใช่ไหมฮะมีมีความรู้สึกดีๆกับเขานะครับดังนั้นผมผมก็คิดว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยควรจะให้เป็นเรื่องของการเมืองน้อยที่สุดแต่ว่ามันก็คงหนีไม่พ้นหรอกเพราะว่า เราอยู่ในโลกใบนี้ใช่ไหมครับเรื่องของ soft power บางทีทำให้คิดเหมือนกันว่าบางอย่างเนี่ยสมมติว่าเรามีคนไทยที่เก่งๆนะครับนักกีฬาที่เก่งๆนักมวยที่เก่งๆถ้าเป็นคนไทยก็ดีหรือบางทีก็เป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับที่ที่เขารักเมืองไทยเป็น Friends of Thailand รักเมืองไทยอาจจะมากกว่าคนไทย <laughs> ซะอีกใช่ไหมใช่ไหมฮะรักเมืองไทยรักประเทศไทยรักวัฒนธรรมวัฒนธรรมไทยหรือแหล่งความรู้ที่มาจากไทยใช่ไหมครับอย่างยกตัวอย่างเรื่องของ ของผ้าไหมเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักจิมทอมสันในฐานะที่เป็นผู้ริเริ่มบุกเบิก เรื่องของผ้าไหมจนเป็นที่รู้จักใช่ไหมครับอย่างบางทีเวลาผมเดินทางไปต่างประเทศซื้อของไปฝาก คนนะครับก็ ก็ซื้อ จากจิมทอมสันผ้าไหมนะครับรวมทั้งยี่ห้ออื่นๆด้วยนะครับก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะจิมทอมสันแต่ว่าที่ผมยกตัวอย่างของจิมทอมสันขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า เขาก็ไม่ได้เป็นคนไทยแต่ว่ามีความรัก เมืองไทยอยู่เมืองไทยนานใช่ไหมครับส่วน background เนี่ยเขาจะมายังไงเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีเบตอ่ะใช่ไหมครับ เ, เรื่อง background ว่าเขาอาจจะเป็น เป็นคนที่ทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองของบางประเทศหรือหรือเปล่านะครับแล้วก็ ซึ่งก็น่าจะใช่ใช่ไหมครับตอนหลังๆก็ก็ก็ค่อนข้างจะเริ่มมีการพูดในประเด็นนี้ขึ้นมามากนะครับ รวมทั้งเป็น ในในส่วนที่เขาหายตัวไปเนี่ยก็เป็นการหายตัวที่ที่ ยังเป็น mystery ที่ยังไม่สามารถที่จะจะ solve mystery ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับหายตัวไปในป่าที่มาเลเซียใช่ไหมครับ ก็มีการค้นหากันนาน อยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะหาเขาได้ใช่ไหมครับก็ การเดินเข้าไปในป่าคนเดียวก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วใช่ไหมครับถึงแม้เป็นป่าใกล้ๆบ้านอ่ะใกล้ๆรีสอร์ทที่ตัวเองอยู่ แต่ว่าป่าก็คือป่านะครับเดินเข้าไปก็มีสัตว์ร้ายมีเสือมี งูมีอะไรต่างๆนานา อาจจะมีผู้ร้ายใช่ไหมครับก็เนี่ยนะครับคือสำหรับคนที่ชอบเดินป่าเนี่ยก็ก็ก็ต้อง ยอมรับความเป็นจริงนะครับคือคือผมก็เคยเดินป่าเป็นครั้งคราวแต่ว่าการเดินป่าของผมเนี่ยก็ ไปกับคนที่มีความชำนาญพื้นที่ใช่ไหมครับอย่างเข้าไปที่ห้วยขาแข้งก็ไปกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับก็ก็เข้าไปดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีความมั่นใจว่าว่า worst case scenario เนี่ยก็มีคนที่ดูแลเราใช่ไหมครับบางทีก็ไปกับเพื่อนๆหลายคนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ไม่ได้เดินเข้าไปคนเดียวคือต้องรู้ว่าป่านี่เป็นสิ่งที่อันตรายใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่างกรณีของคุณจิมทอมสันเนี่ยนะครับซึ่ง สร้างชื่อเสียงเรื่องของผ้าไหมไทยเรื่องของบ้านของเขาใช่ไหมครับที่เป็นบ้านแบบทรงไทยเนี่ย ใครก็อยากมาดูคนต่างชาติก็อยากมาดูก็นี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อันนึงนะครับหรือว่าอย่างในเรื่องของการชกมวยไทย ตอนหลังนี่ก็มีนักมวยต่างชาติที่ชกมวยไทยได้เก่งกว่านักมวยไทยอีกใช่ไหมครับในยุคก่อนนู้นในในยุค ตีซะว่าสักยี่สิบปีก่อนใช่ไหมรามอนเดกเกอร์ เป็นนักชกจาก จากเนเธอร์แลนด์ก็เป็นนักชกที่เก่งมากใช่ไหมครับ ก็ คือ ใครๆเห็นการชกของเขาก็จะแบบชอบอ่ะเป็นเป็นนักมวยที่ชกแบบดุนะครับหรือหรือพอมาพูดในเรื่องของ ของศาสนาพุทธใช่ไหมครับซึ่ง คนไทย จำนวนมากเนี่ยนับถือศาสนาพุทธก็มีมีคนต่างชาตินะครับ เข้ามาเข้ามาเรียนมาศึกษาศาสนาพุทธจากประเทศไทย จากหลวงพ่อชาจากท่านอาจารย์มหาบัวนะครับก็จะมีพระ ต่างชาติอย่างเช่นหลวงพ่อสุเมโธหลวงพ่อชัยสาโรและอีกหลายท่านนะครับที่ ที่มาแล้วเนี่ยมา มานำความรู้นะครับในเรื่องของพุทธศาสนาเรื่องของการ การดับทุกข์นะครับ การทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในสังคม ได้อย่างดีเนี่ยนะครับไปไปเผยแพร่ให้กับคนต่างชาติ เพราะว่า คือผมคิดว่าคนต่างชาติโดยเฉพาะคนคนใน ยุโรปคนในสหรัฐคนในโลกตะวันตกก็จะมีแนวคิดอีกแบบหนึ่งดังนั้นเนี่ย ถ้าถ้าเป็นคนที่มาจากโลกตะวันตกแล้วไปไปพูดไป ไปกล่าวปาฐกถาอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้เข้าใจ แนวคิดของเขาได้ใช่ไหมครับก็ก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่า soft power นี้ก็เปิดช่องทางนะครับคือ soft power ในส่วนของไทยเองก็เป็น สิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศทำอยู่นะครับแล้วผมก็คิดว่า ก็หน่วยงานอื่นๆก็ก็ ทำนะครับอย่างเรื่องของวัฒนธรรมอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่สามารถทำ ทำได้เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ก็ เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ประเทศที่ rely on การท่องเที่ยวอ่ะยังไงก็ต้องต้องพยายามส่งเสริมในเรื่องพวกนี้เรื่องของ soft power เป็นการที่จะ attract คนให้เข้ามาใช่ไหมครับ attract คนให้เข้ามาเที่ยวประเทศของตัวเองมา มาชิมอาหารมาดูสถานที่วัฒนธรรมต่างๆอย่างในเปรูก็มีสถานที่เยอะแยะไปหมด ผมเดินไปแค่สิบนาทีก็เจอ เจอรูอินเจอโบราณสถานใช่ไหมครับก่อนนู้นไปทานอาหาร ก็ก็ก็มีร้านอาหารแบบเนี้ยที่อยู่ติดกับโบราณสถาน ดังนั้น บางประเทศเนี่ยก็จะเป็นเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมฮะก็คล้ายๆกับของไทยที่ อยุธยา ใช่ไหมครับอยุธยาก็จะมีโบราณสถานมีอะไรต่างๆนานาเยอะไปหมดก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า สำหรับประเทศที่ที่มีนะครับก็ก็เราก็ถือว่า เรียกว่าเป็นเป็น blessing อ่ะ โดยอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นเป็นสิ่งที่จะต้องรักษาไว้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็พูด ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้มี agenda อะไรนะครับก็ อยากจะทักทายอยากจะทักทายว่าในช่วงนี้ก็ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าความรู้สึกวันนี้ที่ออกไปเดินเนี่ยคิดว่ามันดีขึ้นนะครับดีขึ้นเพราะผมเห็นคนออกไปเดินเยอะเหมือนกัน แล้วก็ออกไปออกไปตัดผมนะครับออกไปตัดผม ก็ ออกไปตัดผมก็ ก็อืมก็รู้สึกดีนะฮะเพราะว่า เอ่อคือจำได้ว่าช่างตัดผมคนเนี้ย เขาเขา เขาเคยเปิดร้านในช่วงที่ล็อกดาวน์หนักๆเลยนะตอนนู้นเนี่ยหลายเดือนทีเดียวที่ไม่ได้ตัดผมแล้วผมยาวนะครับแล้วก็เขาก็เปิดร้านขึ้นมาทำให้เรารู้สึก ผมรู้สึกว่าอืมเขามีบุญคุณนะคือแบบว่าอ๋อทำให้เราแบบตัดผมได้ใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็มีความภูมิใจในความเป็นเป็น ช่างตัดผมของเขานะฮะ บางทีผมจำได้ว่า ผมไปตัดผมเสร็จแล้วเขาก็ขับรถออกไปเลยคือหมายถึงว่าคือเขาก็คงคงมีนัดเดียวอ่ะคือมี appointment เดียวที่ตัดผมให้ผมใช่ไหมถามว่าเป็นตัวเงินมากไหมก็ไม่ได้มากเลยนะแต่ว่า กลุ่มเหล่านี้คนเหล่านี้คือทำด้วยใจรักทำด้วยใจรักคนที่ทำด้วยใจรักทำอะไรก็จะดีนะครับก็ เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า อยากจะเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ